มาดูกันนะครับ ออกซิเจนมากเกินพอเห็นไหมครับ ถ้าอัตราการลดลงของMn 2บวกนะไม่ใช่2ลบมันพิมพ์ผิดต้อง2บวกจาก 0.02 โมลต่อลิตรสังเกตหน่วยนะครับโมลต่อลิตรนะต่อวินาทีอัตราการลดลงของออกซิเจนจะเป็นไปตามข้อใดเธอสังเกตนะครับ choice ข้อนี้ เขาให้มาเป็นโมลต่อลิตรต่อวินะครับแต่คำตอบจะมีทั้งโมลต่อลิตรต่อวิโมลต่อวิกรัมต่อวิแล้วก็ลิตรต่อวิพี่ถามว่า4 choice นี้อันไหนเหมือนกันอันไหนต่างจากพวก ข้อ2 3 4จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับคือมาจากหน่วยโมลต่อวิโมลต่อวิเหมือนกันหมดเลยคือเปลี่ยนจากโมลเป็นกรัมเปลี่ยนจากโมลเป็นลิตรแล้วก็ต่อวินาทีงั้น2 3 4เป็น choice ประเภทเดียวกันส่วนข้อ1เนี่ยคือเป็นความเข้มข้นต่อวินาที เขาให้ปริมาตรมาเห็นไหมครับ เนาะก็แปลว่าข้อนี้เทียบกับปริมาตรแล้ว100 ลูกบาศก์เซนแต่ข้อพวกนี้ยังไม่ได้เทียบกับปริมาตรเลย เธอดูดีๆนะสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยคือ 0.02 โมลต่อลิตรต่อวิงั้นเช็คข้อนี้ก่อน นะ ออกซิเจนใช่ไหมครับก็เป็น4ต่อ5ถูกไหม5ต่อ4แล้วก็เอา 0.02 คูณด้วย5ส่วน4ถูกไหมครับ เอาตัวนี้คูณด้วย5ส่วน4ก็จะกลายเป็นออกซิเจนเลย ก็กลายเป็น 0.0 อะไรครับ 0.025 ถูกไหม งั้นอันนี้ต้องผิดถูกไหมครับต้องเป็น 0.025 ถูกไหมครับเพราะเราคูณ5ส่วน4เข้าไป แต่ถ้าอันนี้เนี่ย มันเป็นโมลต่อลิตรต่อวิทำให้เป็นโมลต่อวิครับก็คูณ โมลต่อลิตรต่อวิ คูณลิตรเข้าไปถูกไหม งงไหมครับ อันเนี้ย 0.02 โมลต่อด้วยลิตรคูณกับวินาทีถ้าเราคูณด้วยลิตรเข้าไปเนี่ย มันก็ต่างกันไปกลายเป็นโมลต่อวิถูกไหมครับ ข้อนี้ไอ้กันอีก3ตัวที่เหลือต้องเอาตัวนี้มาคูณด้วย 0.1 ลิตรก่อนนั่นก็คือ คูณด้วย 0.1 ลิตร ลิตรต่อลิตรไปแล้วเห็นไหมครับก็จะกลายเป็น 0.002 โมล ต่อวิ เขาถามของใครออกซิเจนใช่ไหมก็คูณด้วย5ส่วน4ก็ตรงกับข้อนี้ถูกไหม ใช่ไหมครับคูณได้5ส่วน4แล้ว มันจะตรงกับข้อนี้เลยเนาะ 0.0025 งั้นข้อนี้ถูกส่วนทำเป็นกรัมต่อวิคูณ5ส่วน4เสร็จปุ๊บต้องคูณต่อด้วย32ซึ่งมันจะตรงไหมครับ ไม่ตรงเนาะ ไม่ตรงเพราะว่า ตรงนี้มันได้ 0.0025 คูณได้32เนี่ย 0.0025 คูณ32 ได้เลข8ถูกไหมครับ ถูกไหมมันจะได้เลขประมาณเลข8ไม่ใช่เลขนี้ อันนี้ก็คูณด้วยอะไรถ้าเป็นช้อยที่4ก็คูณด้วย 22.4 ถูกไหม ซึ่งอันนี้เป็น 0.25 ถูกไหมก็ต้องได้เลข56แต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้มันต้องเป็น เท่าไหร่วะ 0.0025 มีโอกาสเป็นไปได้ไหม มันอ๋อทศนิยมผิด มันต้องเป็น 0.056 ถูกไหมครับนี่ต้องแก้เป็น 0.056 ถึงจะถูกงั้นสรุปว่าข้อ2ถูกข้อเดียว ถัดมา เขาถามว่า ให้ดูตารางเลยนะครับ เขาบอกใครเป็นตัวเร่งด่างน้ำจิ้มเป็นตัวเร่งนะครับตัวซ้ายจะเป็นตัวเร่ง โอ้ย โจทย์มันยาวยาวไม่เป็นไรดูแค่นี้ก็พอ การทดลองครั้งที่3เกิดปฏิกิริยาเร็วครั้งที่2เธอดู3เร็วกว่า2จริงไหม อันที่3มีกรดถูกไหมครับ อ๋อเขาพูดผิด ไม่ใช่ตัวนี้เป็นตัวเร่งต้อง MnSO4 เป็นตัวเร่งครับ ตัวเร่งคือ MnSO4 นะ ตัวนี้ตัวเร่งนะพิมพ์ผิดนะตรงนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเร่ง ย่อหน่อยดีกว่า อย่างนี้จะได้เห็นชัด เขาบอกว่า3เร็วกว่า2เพราะว่า3มีตัวเร่งถูกไหมก็คือมีพลังงานก่อกำมันต่ำกว่าครั้งที่2และมีจำนวนภาคที่มีพลังงานสูงพอจะเกิดปฏิกิริยาได้มากกว่าครั้งที่2ก็ในเมื่อตัวเร่งมันไปลด EA แล้วมันก็ทำให้เกิน EA มีเยอะขึ้นถูกไหมครับ ข้อ1ก็ดูเหมือนจะถูกนะมาดูก่อน ข้อการทดลองครั้งที่2เกิดเร็วกว่าครั้งที่1เธอดู2กับ1เกิดเร็วกว่าเพราะอุณหภูมิถูกไหมครับ เขาบอกว่าเพราะครั้งที่2มีพลังงานก่อกำมันต่ำกว่าครั้งที่1ไม่เกี่ยวแล้วต้องบอกว่าเพราะครั้งที่2มีพลังงานจลน์มากกว่าถูกไหมเพราะอุณหภูมิสูงกว่านั้นผิดตรงเหตุผล ตรงนี้ผิดไปถัดมาการข้อ3 4เร็วกว่า1 4เร็วกว่า1เพราะว่า จริงๆ4เร็วกว่า1ไหมครับ ไหนแค่ว่า4เร็วกว่า1บ้างซีนว่า4เร็วกว่า1ไหมทุกอย่างเพิ่มขึ้น2เท่าหมดเลย4เร็วกว่า1ไหมครับ จริงๆแล้ว4ไม่ได้เร็วกว่า1เพราะว่าอันนี้คือปริมาตรที่ใช้ถูกไหมครับ เหมือนกับเราทำทุกอย่างเพิ่มเป็น2เท่าแต่ความเข้มข้นมันยังคงเดิม งั้น4กับ1ต้องเท่ากัน นะครับผิดไปมีใครโดนหลอกบ้างว่าข้อนี้ถูกแต่มา4เร็วกว่า2 4เร็วกว่า2 4เร็วกว่า2ที่ไหนเล่า2อุณหภูมิสูงถูกไหมครับ2อุณหภูมิสูงกว่า4งั้น2ต้องเร็วกว่า4งั้นข้อ1ถูกเต็มๆเลยนะ ง่ายไหมครับ ถัดมาข้อ18เขาบอกถ้าใช้ A 21.6 กรัมทำยากับ B เข้มข้น3โมลต่อลิตร500บาทเซนก้อนนี้จัดไปเหลือ 1.5 โมลถูกไหมครับ มัน3โมลต่อลิตรเนี่ยครึ่งลิตร 1.5 โมล ถ้า B มีอยู่ 1.5 โมล A เนี่ย A โมลเป็น27 21.6 นี่กี่เท่าไหร่ 0.8 ถูกไหมครับ อันนี้โมลนะครับคิดเป็นโมลออกมานะ พี่ลบแล้วนะข้างล่างเนี่ย A มี 0.8 B มี 1.5 ใครหมดครับ อันนี้ก็หาร2อันนี้ก็หาร3ถูกไหมครับใครน้อยกว่า ใครน้อยใครน้อย ใครหมดใครหมดครับ อันนี้หาร2อันนี้หาร3 A ได้ 0.4 A หมดถูกไหมครับถ้า A หมด A เป็นตัวกำหนดนะก็ถามว่าข้อใดถูกต้อง A หมดA ชิดตรงนี้ ส่วน B เนี่ย
ไม่ถูกต้อง
ขอคำถามข้อใดไม่ถูกต้องอ๋อ B boy ต้องเหลือเท่าไหร่ครับมี 1.5 A ใช้ไป 0.8 B ต้องใช้ไป 1.2 B ต้องเหลือ 0.3 B ต้องเหลือแถวๆตรงนี้โห B นี่เหลือตั้งเยอะไม่ถูกแล้ว B ไม่ถูกC ต้องเกิดเท่าไหร่ครับ 0.4 ถูก D dog ต้องเกิด 1.2 ก็ถูกงั้นแปลว่าเส้น B ผิดเส้นหนึ่ง จริงๆให้ถูก B ต้องลงมาถึง 0.3 ถูกไหมนี่ตรงแถวๆนี้เลยเนี่ย B ต้องอยู่ตรงนี้เลย ต้องมา 0.3 เลยถึงจะถูกนะครับข้อนี้ทุกคนทำได้เนาะ แค่ photo hunt เฉยๆนะจับผิดภาพ ข้อ 19 ครับให้สังเกตว่า เนี่ยอันนี้พี่จางเขาพิมพ์นะเนี่ย A L A I เนี่ยเนาะแต่เราดูรู้นะครับไม่เป็นไร อันแรกอันนี้ด่างทับทิมถูกไหม MnO4 เปอร์แมงกาเนต MnO4 ลบสีม่วงมันจะจางหายไปถูกไหมครับหรือดูการเกิดตะกอนของกำมะถันก็ได้ที่กากบาทไว้ที่พื้นได้อาจารย์สอนยังกากบาทไว้ก้นบีเกอร์แล้ววางทับแล้วจับเวลาจนมันขุ่นจะมองไม่เห็นกากบาทใต้บีเกอร์ งั้นข้อหนึ่งเนี่ยจะดูสีที่จางหายไปหรือจะดูตะกอนที่เกิดขึ้นเป็นความขุ่นก็ได้นะครับข้อหนึ่ง งั้นจากข้อหนึ่งเนี่ยใช้ได้หมดเลยเห็นไหมครับงั้น <coughs> ข้อ A เนี่ยบอกไม่ได้ เรามาดูอันที่สองครับอลูมิเนียมเจอในเบสกลายเป็นอย่างนี้เกิด เธอว่าข้อไหนเข้าท่าครับเธอดู ระหว่างวัดปริมาตรก๊าซไฮโดรเจนที่พี่บอกเอาสายยางมาต่อกับหลอดฉีดยาถูกไหมดูปริมาตรของก๊าซไฮโดรเจนได้กับวัดมวลของอลูมิเนียม เธอว่าอันไหนสะดวกกว่ากันครับ ที่ว่าอันไหนสะดวกกันครับ ระหว่างปริมาตรไฮโดรเจนกับอลูมิเนียม อันไหนสะดวกกันครับ
ไฮโดรเจน
ไฮโดรเจนสะดวกเพราะว่าเธอนึกภาพเธอจินตนาการภาพเธอต้องจินตนาการภาพว่ามีขวดรูปชมพู่อยู่นะ แล้วก็มีลวดอลูมิเนียมเนี่ยแช่อยู่ในสารละลายสองตัวนี้นะครับ มันแช่อยู่ในน้ำอ่ะ แล้วมันก็ค่อยๆโดนกัดกร่อนไปอ่ะนึกภาพออกไหม แล้วเธอจะชั่งมวลของมันได้ยังไงอ่ะ มวลอลูมิเนียมไม่มีทางชั่งได้เลยมันอยู่ในน้ำอ่ะ ถามว่ามวลที่เธอจะชั่งได้คือมวลของ ทั้งระบบเลยครับแล้ววัดมวลที่ลดลงเพราะว่าเกิดแก๊สเนี่ยลอยหนีไปถ้าจะพูดตรงนี้ถูกต้องบอกว่าวัดมวลของระบบที่ ลดลงถึงจะง่ายมวลอลูมิเนียมเธอไม่มีทางชั่งได้หรอกถ้าจะชั่งเธอต้องแหนบหรือครีมคีบลงไปคีบปุ๊บขึ้นมาเช็ด ให้แห้งแล้วก็ชั่ง แล้วการทดลองนี้ก็เสียไปแล้วต้องทำใหม่ แล้วชั่งตอน10วิชั่งตอน20วิชั่งตอน30วิชั่งตอน40วิสมมติทำ4ครั้ง4ครั้งนี้ต้องให้เหมือนกันเป๊ะนะ ต้องตัดชิ้นนึงไว้เท่ากันนะ ต้องไม่มีออกไซด์เคลือบผิวเหมือนกันโหโคตรยากเลยทำยากมากนะยากสุดๆเลยถัดมาดูข้อ C ข้อ C โบรมีนสีน้ำตาลแดงกลายเป็นไม่มีสีก็ดูสีที่จางหายไปถูกไหมครับ ส่วนความเข้มข้นของ S2O3 วัดจากอะไรอ่ะ มันเอาอะไรมาวัดได้ นอกจากเธอต้องทำทดลอง10วิหยุด20วิหยุด30วิหยุด40วิหยุดแล้วก็ไปไตเตรททุกๆเวลาที่เธอทำการความข้นวัดยากมากจากตรงนี้ครับ อันนี้ไม่ถูกไปปั๊บอันนี้ไม่เอาไม่เอาก็เหลือแค่ข้อ1ข้อเดียวถูกไหม ที่สะดวกที่สุดถูกไหมครับ ส่วนข้อสุดท้ายความดันก๊าซมันชัดเจนอยู่แล้วเนอะ แต่บางคนก็หัวหมอครับบางคนไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมายนะก็บอกว่า อันที่มีอันเดียวผิด อันนี้มีอันเดียวผิด เหลือ2ข้อเว้ย ไอ้2ข้อนี้มันมีอย่างละ2ตัดไม่ได้ ก็เลยมาดูคำพูดในข้อ2ข้อนี้ อันนี้เหมือนกันนี้เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันโอ้ยนี่ต่างกัน ดูสีมันก็แค่ดูสีเนาะความเข้มข้นมันต้องคำนวณเอาดูสีง่ายดีเอาดูสีละกันตอบข้อ1ถูกอีกได้คะแนน ก็มีเซตนี้ได้นะครับ แต่ถามว่ามันเป็นอย่างนี้เสมอไหมก็รับประกันไม่ได้เนอะว่าไอ้ที่3 choice เหมือนจะถูก choice ต่างจะผิดอย่างเงี้ย แต่มันหลักการออก choice นะเพราะว่า choice ดักมันต้องโดนตัดไปก่อนซึ่งโดนตัดไปแค่ข้อเดียวแล้วที่เหลือยังรวมต่อได้กลายเป็นจุดบอด choice ต่างกับผิดนะ นึกออกไหม จุดหลอกยิ่งเยอะยิ่งจับง่ายยกเว้นจะมี6 choice อย่างเงี้ยตัดไม่ได้ละถ้าข้อสอบออกมากขคจฉ ตายเลยนะ6 choice ตัดไม่ได้ ถัดมาข้อสุดท้ายก็20เขาบอกว่าอัตราการลดลงของ x เป็น2เท่าของการลดลงของ a แล้วก็ x เนี่ยเป็น4ส่วน3เท่าของ b แล้วก็ x เนี่ยเป็น4เท่าของ c งงไหมครับ ถ้า x เป็น2เท่าของ a และเป็น4เท่าของ c แปลว่าไงดี เอาง่ายๆดูคำว่าลดคำว่าเกิดก่อน ของการเกิด b กับเกิด c แปลว่า b กับ c อยู่ฝั่งไหนครับ b กับ c อยู่ฝั่งขวา และ x กับ a อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับมาดูกันไอ้สัดส่วนตรงนี้คือเลขดุลสมการถูกไหมเขาบอกว่า x เป็น2เท่าของ a แต่เป็น4เท่าของ c และเป็น4ส่วน3เท่าของ b ถ้าเป็น4ส่วน3เท่าของ b เดี๋ยวก่อนนะจำนวนเท่าเนี่ยเราเอาอะไรมาหารครับ อย่างง่ายๆ x เป็น2เท่าของ a แปลว่าถ้า a เป็นเท่าไหร่ x ต้องเอามาคูณเลขนั้นถูกไหม ถ้า x เป็น4ส่วน3เท่าของ b แปลว่า b เป็นเท่าไหร่ x ต้องคูณได้4ส่วน3ถูกไหมครับเราทำไงดี เราก็ใส่ b เป็น1ไปก่อนดีไหมเอ๊ะไม่ได้ดิ ใส่ b เป็น3แล้วก็ x ต้องเป็น4ถูกไหม ใช่ไหมครับใส่ b เป็น3 x เป็น4นี่ไง x เป็น4ส่วน3ของ b แล้ว ง่ายไหม ง่ายไหมครับ x เป็น4ส่วน3ของ b ก็ใส่ b เป็น3 x เป็น4ได้ละเขาบอก x เป็น2เท่าของ a เอาแปลว่า a เป็น2 x เป็น4เท่าของ c แปลว่า c เป็น1เนี่ยได้สมการแล้ว แล้วก็ดูกราฟเลยข้อไหนมันสอดคล้อง x ลด4ส่วน a ลด2ส่วนเช็คตรง x กับ a ก่อนก็ได้ a ลดจาก5เหลือ1a ลดจาก2เหลือ0 a ลด4 a ลด2ฝั่งซ้ายสอดคล้องอันนี้ผ่านแล้วนะมาดูฝั่งขวาบ้าง b เพิ่ม3 c เพิ่ม1 B ก็ต้องเพิ่ม B เพิ่มจาก1มาเป็น4เพิ่ม3C เพิ่มจาก0มาเป็น1ว่าเพิ่ม1แปลว่าข้อนี้ได้หมดเลย จะเห็นว่าข้ออื่นนะ x กับ a มันจะไม่เป็นไม่ตามนี้หรือไม่ก็ไม่ใช่ทั้งสมการนะครับไม่ถูกทั้งสมการ ไม่ถูกทุกเส้น ยากไหมข้อนี้ ทำเป็นไหมเอ่ยดูการเปลี่ยนแปลงนะว่า4ต่อ2ต่อ3ต่อ1ดูจากเดลต้ากราฟเนี่ยครับ4 5มา1ก็คือเปลี่ยน4ถูกไหม2มา0คือเปลี่ยน2 1 0ไป1เปลี่ยน1 1ไป4คือเปลี่ยน3แล้วก็เทียบตรงนี้เอาโอเคนะข้อนี้ผ่านนะครับ ไหวไหมอ่ะอีกชุดหนึ่งแล้วกัน ข้อ21ถึง21ถึง26นะครับ21ถึง26แล้วก็เดี๋ยวมันจะเป็นถึง32พอดี21ถึง26 6นาที